สตาร์ทอัพที่มีชื่อว่า Zomato นะครับเป็นบริษัทจัดส่งอาหาร พวกเขาตั้งเป้าที่จะเปลี่ยนนิสัยการกินของประชากรกว่า 1.36 พันล้านคนในประเทศอินเดีย ซึ่งในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย พวกเขาได้ประกาศทำ IPO และได้ทำให้บริษัทมีมูลค่าสูงถึง 12,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ พวกเขามีกลยุทธ์อย่างไรนะครับ ที่สามารถทำได้สำเร็จไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Story. Inspirational stories for your ears.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Story นะครับรายการที่มาเล่าเรื่องราวประวัตินักธุรกิจนักเทคโนโลยี เรื่องราวทางธุรกิจที่มีความน่าสนใจนะครับ ต้องบอกว่าความน่าสนใจของ Zomato ก็คือ แม้พวกเขาเนี่ยจะดำเนินธุรกิจอาหารแบบดั้งเดิมนะครับ แต่ Zomato เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีของบริษัทเทคโนโลยีสมัยใหม่ โดยแอปตัวนี้เนี่ยดำเนินธุรกิจส่งอาหารพร้อมรับประทานไปยังบ้าน โดยที่ตัวของพวกเขาเองเนี่ยแทบจะไม่ต้องมีหน้าร้าน โกดัง รถบรรทุกหรือรถส่งของแต่อย่างใดนะครับ ซึ่งโมเดลธุรกิจของบริษัทก็คล้ายๆกับบริษัทเทคโนโลยีอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Uber Amazon Airbnb แต่จะแตกต่างไปจาก Facebook หรือ LinkedIn นะครับที่เป็นเครือข่ายโซเชียลมีเดีย และเรื่องราวพอดแคสต์ใน EP นี้เนี่ยจะมา ดูกลยุทธ์ทางธุรกิจที่น่าสนใจของ Zomato นะครับที่พวกเขาทำได้สำเร็จ ข้อแรกก็คือการเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมอย่างรวดเร็วนะครับ Zomato ตั้งเป้าที่จะเปลี่ยนนิสัยการกินของประชากร 1.36 พันล้านคนในอินเดีย โดยที่ 90% ของประชากรอินเดียเนี่ยไม่รับประทานอาหารที่ร้านอาหารนะครับ เปรียบเทียบกับประเทศจีนที่ 58% ของผู้คนรับประทานอาหารที่ร้านอาหารเป็นประจำ ก่อนหน้านี้มีอุปสรรค2ประการในการรับประทานอาหารนอกบ้านในประเทศอินเดีย ประการแรกก็คือการขนส่ง มีเพียง 2% ของครัวเรือนชาวอินเดียที่มีรถยนต์นะครับ เมื่อเทียบกับ 98% ของครัวเรือนในสหรัฐ ประการที่ 2 ก็คือข้อห้ามทางวัฒนธรรม บางคนแทบไม่เคยกินอาหารที่ปรุงในครัวของคนอื่นเลยทั้งชีวิตนะครับ Zomato เนี่ยแก้ไขอุปสรรคทั้งสองนี้ช่วยให้กลุ่มใหม่ของประชากรเข้าถึงอาหารในร้านอาหารได้ด้วยการกดเพียงปุ่มเดียว นอกจากนี้ยังช่วยลดอุปสรรคทางวัฒนธรรมด้วยการสนับสนุนให้ผู้ใช้เนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันนะครับ ผู้คนจะไม่ค่อยเต็มใจลองทานอาหารในร้านอาหาร พวกเขาจะเปิดใจเมื่อเห็นสมาชิกในครอบครัวของตนเอง หรือคนจากกลุ่มวรรณะและกลุ่มเพื่อนฝูงของพวกเขาเนี่ยมีการแชร์ข้อมูลเข้ามานะครับ และให้คำแนะนำเกี่ยวกับอาหารและร้านอาหารมากกว่า แม้ว่าหลายคนเนี่ยอาจจะรู้สึกคุ้นเคยกับแอปส่งอาหาร แต่ Zomato เปลี่ยนนิสัยการกินของผู้คนจำนวนมากในประเทศอินเดียนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายอย่างมาก ก็ต้องบอกว่าพวกเขาก็มีความทะเยอทะยานไม่น้อยกว่าที่ Uber หรือ Airbnb ตั้งใจจะทำเลยก็ว่าได้นะครับ Uber เนี่ยทำให้คนนับล้านเรียกรถจากคนแปลกหน้า และตอนนี้มีบริการเรียกรถผ่าน Uber มากกว่าบริษัทแท็กซี่ใดๆในโลก หรือบริษัทอย่าง Airbnb อำนวยความสะดวกให้เข้าพักบ้านคนแปลกหน้า และเสนอห้องพักมากกว่าเครือโรงแรมใดๆในโลก ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณบริษัทเหล่านี้นะครับที่ทำให้ผู้คนไม่จำเป็นต้องมีห้องครัว รถและบ้านของตนเองอีกต่อไป และสามารถใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบายได้ โดยที่ไม่ต้องเสี่ยงกับการลงทุนในสินทรัพย์ด้อยค่าเหล่านี้ ข้อ 2 นะครับ การใช้ต้นทุนที่ต่ำและเข้าใจวัฒนธรรมท้องถิ่น Google Search Airbnb Yelp Uber LinkedIn และ Facebook มีคุณสมบัติอย่างหนึ่งนะครับที่คล้ายคลึงกัน พวกเขามีโมเดลเสมือนจริงที่ปรับสเกลได้ ซึ่งสามารถขยายได้แบบทวีคูณด้วยต้นทุนที่เพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่แตกต่างจากบริษัท ยักษ์ใหญ่ในอดีตไม่ว่าจะเป็น Ford เอง Target ที่ต้องการที่ดิน โรงงาน ศูนย์กระจายสินค้า หรือคลังสินค้าเพื่อขยายกิจการ กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือบริษัทด้านเทคโนโลยีเนี่ยสามารถขยายรายได้และงบกำไรขาดทุนโดยไม่ต้องเพิ่มในงบดุลนะครับ Zomato กลายเป็นบริษัทที่มีมูลค่าหลายพันล้านเหรียญโดยไม่ได้เป็นเจ้าของร้านอาหารใดๆเลยด้วยซ้ำอย่างไรก็ตามนะครับ Zomato แตกต่างจากยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีอื่นๆในแง่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อบริษัทอย่าง Google หรือ Facebook เนี่ยเปิดให้บริการในต่างประเทศนะครับโดยแทบไม่ต้องเปิดออฟฟิศในสถานที่นั้นๆในทางตรงกันข้าม Zomato จะเข้าสู่เมืองใหม่หลังจากสร้างความสัมพันธ์กับร้านอาหารท้องถิ่นประเมินข้อเสนอและทำงานร่วมกับพวกเขาเพื่อปรับปรุงเมนูและราคาให้เหมาะสมก่อนนอกจากนี้ยังมีการประเมินและแต่งตั้งตัวแทนจัดส่งในพื้นที่ดังนั้น Zomato จึงลงทุนจำนวนมากในความสัมพันธ์ในท้องถิ่นและความรู้ในท้องถิ่นซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่คู่แข่งไม่สามารถเลียนแบบได้ง่ายๆนั่นเองส่วนที่ 3 ก็คือความใกล้ชิดกับลูกค้าบริษัทเทคโนโลยีสมัยใหม่รวบรวมจัดเก็บจัดระเบียบและวิเคราะห์ข้อมูลผู้ใช้เป็นเวลาหลายปีซึ่งข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเปรียบเสมือนทองคำนะครับเนื่องจากช่วยให้บริษัทต่างๆสามารถใช้โฆษณาที่ตรงเป้าหมายและปรับแต่งประสบการณ์ของลูกค้าได้ตามแต่ละบุคคลความแตกต่างที่สำคัญระหว่างลูกค้าที่เดินเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตของ Walmart กับร้านค้าออนไลน์ของ Amazon ก็คือ Amazon จะจัดระเบียบร้านค้าใหม่ทั้งหมดทันทีไม่ว่าจะเป็น Layout จอแสดงผลการนำเสนอผลิตภัณฑ์ในลักษณะที่ปรับแต่งให้เหมาะกับลูกค้ารายนั้นได้แบบทันทีในทำนองเดียวกัน Zomato หรือ Uber Eats สามารถติดตามรสนิยมของลูกค้า ความต้องการส่วนลดและความชอบในแง่ของอาหารเวลาจัดส่งและราคา รวมถึงข้อมูลเชิงลึก และรวมข้อมูลเชิงลึกเหล่านั้นเข้ากับเทรนด์อาหารท้องถิ่น ฤดูกาลวันหยุดและเทศกาลต่างๆได้ ซึ่งทำให้พวกเขาสามารถเสนอเมนูที่กำหนดเองได้ในทันที ความใกล้ชิดกับลูกค้าในระดับนี้เนี่ยจะเพิ่มค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนลูกค้าทำให้เกิดอุปสรรคสำคัญในการเข้ามาของผู้เล่นใหม่นั่นเองสำหรับบริษัทเทคโนโลยีสมัยใหม่ส่วนใหญ่ ยิ่งเครือข่ายใหญ่ บริษัทยิ่งมีค่ามากขึ้น ผ่านเอฟเฟกต์เครือข่ายหรือ Network Effect นะครับ ซึ่งมี 3 ประเภทก็คือเอฟเฟกต์เครือข่ายโดยตรงเอฟเฟกต์เครือข่ายโดยอ้อม และเอฟเฟกต์เครือข่ายข้อมูล บริษัทเทคโนโลยีอย่าง Facebook และ LinkedIn ได้รับประโยชน์จากผลกระทบจากเครือข่ายโดยตรงนะครับ ลูกค้าใหม่แต่ละรายที่เข้าร่วม Facebook หรือ LinkedIn สร้างมูลค่าให้กับลูกค้าที่มีอยู่ เนื่องจากตอนนี้ลูกค้าทั้งสองสามารถลิงก์โดยตรงถึงกันได้ แม้ว่าจะอยู่ในสถานที่ที่ต่างกัน ลูกค้าคนที่พันที่เข้าร่วมเครือข่าย สร้างมูลค่ามากกว่าลูกค้าคนที่ 10 50 หรือคนที่100นะครับ เนื่องจากลูกค้าคนที่พันสามารถสร้างลิงก์ใหม่ได้ถึง 999 ลิงก์ ในขณะที่ลูกค้าคนที่ 10 สามารถสร้างลิงก์ได้เพียง 9 ลิงก์เท่านั้น บริษัทเทคโนโลยีอย่าง Netflix Amazon Uber หรือ Zomato นะครับไม่มีผลกระทบต่อเครือข่ายโดยตรง หากลูกค้าใหม่เข้าร่วม Zomato พวกเขาจะไม่สร้างเครือข่ายใหม่โดยตรงกับลูกค้า ปัจจุบันร้านอาหารใหม่ที่เข้าร่วม Zomato เนี่ยไม่ได้สร้างมูลค่าให้กับร้านอาหารปัจจุบันโดยใช้ Zomato อย่างไรก็ตามในแพลตฟอร์มอย่าง Zomato มีผลเครือข่ายโดยทางอ้อม ยิ่งจำนวนลูกค้ามากเท่าไหร่ มูลค่าของร้านอาหารก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น และในทางกลับกันตอนนี้ลูกค้ามีทางเลือกมากขึ้น ร้านอาหารก็มีตลาดที่ใหญ่ขึ้น และสามารถใช้เครือข่ายการจัดส่งได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ที่สำคัญกว่านั้น Zomato ยังได้รับประโยชน์จากผลกระทบของเครือข่ายข้อมูล ลูกค้าใหม่และร้านอาหารทุกรายให้ข้อมูลอันมีค่าที่ Zomato เนี่ยสามารถใช้เพื่อปรับปรุงการเสนอคุณค่าสำหรับผู้ใช้ที่มีอยู่ทั้งหมด โดยการปรับปรุงคุณภาพและความคิดเห็นเชิงลึก ทำความเข้าใจกับพฤติกรรมการใช้งาน เพิ่มประสิทธิภาพด้านโลจิสติกส์ การแก้ปัญหา และเพิ่มพื้นที่เก็บข้อมูลรสนิยมและความชอบในท้องถิ่น เทคโนโลยี Machine Learning เนี่ยสามารถปรับปรุงข้อมูลเชิงลึกเหล่านี้ได้อย่างต่อเนื่อง ตอนนี้ Zomato สามารถให้คำแนะนำที่เป็นส่วนตัวมากขึ้นสำหรับลูกค้าแต่ละราย และเชื่อมต่อร้านอาหารกับลูกค้าเป้าหมายได้ดีขึ้น โดยอาศัยการเรียนรู้ร่วมกันในฐานลูกค้านั่นเอง การปรับปรุงนี้เมื่อประกอบกับการเพิ่มจำนวนตัวแทนจัดส่ง และร้านอาหารที่มีความดึงดูด รวมถึงตลาดที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ช่วยเพิ่มทางเลือกของผลิตภัณฑ์และบริการในขณะที่สามารถลดต้นทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองครับสำหรับข้อสุดท้ายก็คือ ระบบนิเวศที่กระตุ้นการขยายตัวด้วยต้นทุนที่ต่ำ บริษัทเทคโนโลยีสมัยใหม่สามารถใช้ความสัมพันธ์กับลูกค้า เพื่อนำเสนอผลิตภัณฑ์และบริการใหม่ๆ บริษัทที่พึ่งพาระบบนิเวศเหล่านี้เนี่ยสามารถบรรลุเป้าหมายได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ลองพิจารณาการใช้ iPhone ของ Apple และการใช้อุปกรณ์ Echo ของ Amazon นะครับ เพื่อขายแอป เพลงเกม และวิดีโอที่ผลิตโดย Third Party หรือบุคคลที่ 3 และทำเช่นนั้นโดยใช้บริการชำระเงินของตนเอง จากนั้น Apple และ Amazon เนี่ยจะตัดเงินแต่ละดอลลาร์ที่ไหลผ่านระบบของพวกเขา อีกตัวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ Uber นะครับ ขยายบริการแชร์รถไปยัง Uber Eats ด้วยการลงทุนเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ในทำนองเดียวกันนะครับ Zomato สามารถขยายการนำเสนออาหารในร้านอาหารเพื่อรวมส่วนผสมที่พร้อมปรุงล่วงหน้า ซึ่งอันที่จริงแล้วเนี่ยมันใช้ประโยชน์จากความสัมพันธ์กับร้านอาหารเพื่อจัดหาวัตถุดิบสำหรับพวกเขานั่นเอง Google Search Microsoft Twitter และ Facebook สามารถเพิ่มรายได้ด้วยต้นทุนผันแปรที่น้อยที่สุด การทำ Copy ระบบปฏิบัติการ Windows 10 หรือให้บริการลูกค้าของ Google หรือ Facebook รายอื่นๆเนี่ยมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างน้อย นั่นทำให้อัตรากำไรขั้นต้นของธุรกิจอย่าง Facebook เนี่ยสูงถึง 80-85% เลยทีเดียว อย่างไรก็ตามนะครับ แนวคิดเดียวกันนี้เนี่ยใช้ไม่ได้กับ Uber Airbnb Amazon และ Zomato รายได้ส่วนใหญ่ของพวกเขาเนี่ยจะถูกส่งต่อไปยังซัพพลายเออร์ เช่น ร้านอาหารในเคสของ Zomato คนขับรถในเคสของ Uber และเจ้าของบ้านในเคสของ Airbnb นอกจากนี้ Amazon และ Zomato เนี่ยยังต้องจ่ายเงินให้กับตัวแทนจัดส่งอีกด้วย แต่การสเกลขนาดของธุรกิจ ความรู้เกี่ยวกับซัพพลายเออร์และการเพิ่มอำนาจต่อรอง ช่วยลดต้นทุนผันแปรเหล่านั้นได้นะครับ เทคโนโลยีแห่งอนาคตไม่ว่าจะเป็นโดรนหุ่นยนต์ และยานยนต์ไร้คนขับ สามารถลดต้นทุนการจัดส่งได้อีก ซึ่งทำให้ผลกำไรที่ได้รับจากแต่ละธุรกรรม โดยการปรับปรุงรายได้และลดค่าใช้จ่ายต่อหน่วย การเติบโตอย่างรวดเร็วเนี่ยจึงกลายเป็นส่วนสำคัญของกลยุทธ์ของบริษัทเหล่านี้ เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่า บริษัทเทคโนโลยีที่เน้นกลยุทธ์ในรูปแบบเดียวกันนี้ได้รับการประเมินมูลค่ามหาศาลมากๆ ในยุคศตวรรษที่ 21 ณ เดือนกรกฎาคมปี 2021 มูลค่าตลาดรวมของบริษัท Facebook Apple Amazon Netflix Google บวกกับ Microsoft อยู่ที่เกือบ 9 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งสูงกว่า GDP ของทุกประเทศในโลก ยกเว้นเพียงแค่ 2 ประเทศเท่านั้น ยักษ์ใหญ่ทางด้านเทคโนโลยีในปัจจุบันต้องเปรียบเทียบกับยักษ์ใหญ่ในอุตสาหกรรมแห่งศตวรรษที่ 20 ไม่ว่าจะเป็น Ford Motor General Electric Standard Oil หรือ Union Pacific เป็นต้น บริษัทเหล่านั้นเนี่ยเปลี่ยนอุตสาหกรรมและสังคม พวกเขาต้องการเงินลงทุนจำนวนมาก ซึ่งใช้เวลาในการสร้างธุรกิจหลายสิบปีขึ้นไปนะครับ ดังนั้นการประเมินมูลค่าที่สูงของ Zomato จึงไม่น่าแปลกใจเลย เพราะท้ายที่สุดมันคือบริษัทเทคโนโลยีที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามีเป้าหมายที่จะเปลี่ยนแปลงนิสัยการกินของประเทศที่มีประชากรนับพันล้านคนอย่างอินเดียได้สำเร็จนั่นเองครับผม สำหรับเรื่องราวของ Zomato ใน EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวประวัตินักธุรกิจนักเทคโนโลยีเรื่องราวทางธุรกิจที่มีความน่าสนใจที่ผมจะมาเล่าให้ฟังผ่านรายการ Geek Story ก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ